สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ Honda Wave U-Box มาเปลี่ยนยางนอก 50/117 เราเลยเอายางคูก้า 50/100 ให้ครับ ซึ่งเป็นยางที่กำลังแพร่ หลายในขณะนี้นะครับ ขายดีมาก เราก็เพิ่งสั่งมาใหม่อีก 50 เส้นนะครับ เป็นยางที่ลายสวย ตามที่เราได้ลง YouTube ไป พวกลูกค้าเห็นแล้วก็ชอบใจนะครับสำหรับยางนี้ ราคาไม่แพงแต่ มีความคงทนนะครับ ลายสวยงาม คือยางคูก้า K1 คูก้า K1 ลายไฟนะครับผม เปลี่ยนเสร็จ2เส้นแล้วเดี๋ยวผมจะลงให้ดูอีกทีนะครับ สเตอร์หลังชุบโครเมียม 26 ฟัน สเตอร์หน้า 14 โซ่เขียว ของโอซากิ พร้อมด้วยขาตั้ง ไทเทเงิน ติดตั้งกับยามาฮ่าสปาร์คนะครับวันนี้ จะเสริมความเท่ความหล่ออีกไประดับหนึ่ง อาจารย์ช่วยใส่สักแป๊บได้ไหมจอน ยางคูก้า 50/100 ใส่เสร็จแล้วก็ประมาณนี้นะครับ พอดีนะครับสวยงาม สวยงามไม่เล็กไม่ใหญ่ เข้ากับทุกวงล้อทุกโล ไม่ว่าจะเป็นโยโกฟาคอนบันไซ สำหรับยางรุ่นนี้ ส่วนยามาฮ่านั้น กำลังใส่สเตอร์หลังอยู่ครับ โอ้เวฟคันนี้เพิ่มเติมด้วยคอกรองเลสนะครับตัวยาว ใส่เสร็จก็ประมาณนี้นะครับสเตอร์หน้า14ฟัน พร้อมโซ่เขียว ส่วนสเตอร์หลังนั้นก็26ฟันนะครับ ดูแล้วสเตอร์หน้ากับสเตอร์หลังเกือบเท่ากันเลย สำหรับยามาฮ่าสปาร์คคันนี้ อันนี้ไม่ใช่การไล่สเตอร์นะครับแต่คือเป็นความชอบ อยากจะใส่แบบนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อย ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับที่รับชม